ตอนที่ แปด สมเด็จพระนเรศวรทรงปรึกษายุทธวิธีเอาชนะข้าศึก ปางอุภัยภูเบศรเบื้อง คำว่าอุภัยนะคะ แปลว่าสอง ภูเบศรก็คือกษัตริย์ สองกษัตริย์ในที่นี้ได้แก่ สมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาทศรส ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งบูรพา อ่า อันนี้มาจากคำว่าบูรพา บูรพาแปลว่าทิศตะวันออก เมืองทางทิศตะวันออกในที่นี้ก็คืออยุธยา แห่งอยุธยา เรียบพิริยะ คำว่าพิริยะแปลว่า กองทัพ อ่ะ ได้จัดเตรียมกองทัพ ทั้งสองพระองค์นะคะ ได้จัดเตรียมกองทัพ เจียนจวบระวิวัน คำนี้ระวิวันนะคะ คำว่าระวิวันแปลว่าพระอาทิตย์ เจียนจวบระวิวันก็คือเวลา เวลาที่จะใกล้รุ่งสางนะคะ ใกล้พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองทวยทิชากร ทิชากรก็คือพวกพราหมณ์อ่ะ พวกพราหมณ์เนี่ยมากมายเต็มเลยเนี่ยก็พากันมาลายล้อมเตรียมทำพิธี หน้าต่อไปนะคะ หน้าหนึ่งร้อย เชิญไทยยุรญาตเต้าเตียงสนาน คำว่าไทยแปลว่ากษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์ในที่นี้ก็คือพระนเรศวรนั่นเองนะคะ ยุรญาตเดิน เต้าแปลว่าไป เดินไปที่เตียงสนานนะคะ เพื่อทำพิธี เขากำลังจะทำพิธีมุทธาพิสิทธาน พิธีนี้นะคะ เป็นพิธีที่เกี่ยวกับการทำน้ำสงเพื่อความเป็นสิริมงคล นะ วิ- วิธีการทำพิธีก็จะมีการไหว้สวดแล้วก็ไหว้พระศิวะ พระวิษณุนะคะ คำว่าโสด โสดในที่นี้คือส่งน้ำนั่นเอง อ่ะ มีการทำน้ำส่งแล้วก็ส่งน้ำ ระหว่างที่สวดเนี่ยก็จะมีการบรรเลง สัง มหรทึกนะคะ ก็จะมีเสียงดนตรีค่าเขาไปกับเสียงสวดมนต์ เป็นการทำพิธี ต่อไปเรามาดูที่ไร่สุภาพ พรหมพิทยาจารย์ ก็คือพราหมณ์นั่นเอง พราหมณ์ได้ทำพิธีเบิกโขนทวาร ปวงละว้าเส้นไก่ละว้าก็คือละโวนะคะ ก็คือเป็นการการบวงสรวง การบวงสรวงไก่ มีการเบิกโขนทวาร มีการบวงสรวง มีการไหว้ผีนะคะ ไหว้ผี อ่ะ แล้วก็ โดยที่ให้แด่นะคะ ให้หลวงมหาวิชัย อ่ะ ผู้มีใจองอาจเนี่ย ทำพิธีตัดไม้ข่มนาง ตัดไม้ข่มนาง ตามตำรับไสยเพศก็คือตาม ตามหลักไสยศาสตร์นั่นเอง บัดนฤเบศทรงสดับ นฤเบศแปลว่ากษัตริย์ในที่นี้ พระนเรศวรนะคะ พระนเรศวรได้ฟัง อ่า ได้ฟังก็ได้ ก็ได้ยินเสียง เสียงปืนนะคะ เสียงปืน ได้ยินเสียงปืน แย้งยุทธก็คือได้ยินเสียงปืนจาก จากที่กองทัพของอยุธยากับพม่ารบกัน สุดอำเภอเลอโสดก็คือได้ยินเข้ามาในหู แว่วเข้ามาในหูนะคะ โปรดองค์การสั่งให้ หมื่นทิพเสนา ก็สั่งให้หมื่นทิพเสนาเนี่ย รีบขี่ม้าเร็ว อาชาแปลว่าม้า อ่า รีบขี่ม้าเร็ว ไปสืบข่าว อ่ะ ไปสืบข่าวนะคะ หมื่นทิพเดชาเนี่ยก็รับราชองค์การแล้วก็รีบขี่ม้าเร็ว บอหึงก็คือไม่นาน ขี่ม้าไปไม่นาน ก็ไปเจอกองทัพ ไปเจอกองทัพของอยุธยาที่กำลังล่าถอยนะคะ แล้วก็มีพวกมอญพวกพม่าเนี่ยตามประชิด เอ่อ ตามประชิด ก็เลยทุกอย่างดูชุลมุนไปหมดเลยนะคะ หมื่นทิพเสนาก็เลยรับทหารมาหนึ่งนายนะคะ คือเขาเอาตนหมื่นหนึ่ง หมื่นในที่นี้ก็คือยศนั่นเอง ทหารยศหมื่นเนี่ยรับมาหนึ่งนาย อ่ะ แล้วรีบพามาเข้าเฝ้า จึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าในที่นี้ก็คือกษัตริย์ กษัตริย์ในที่นี้ก็คือพระนเรศวร รีบทำทหารนายนั้นนะคะ มาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศวร พระนเรศวรก็เลยถามนายทหารนั้นว่า เยียใดกลจึงแพ้จึงพ่าย ก็คือทำไม ทำไมเราถึงพ่าย ทหารจึงทูลสนองตอบว่า ที่ดอนเผาธัญญา ดอนเผาธัญญาก็คือโคกเผาข้าว โคกเผาข้าวที่เราไปปะทะที่กองทัพหน้าไปปะทะกับกองทัพของพม่านะคะ ตอนเวลา นาฬิกาหนึ่งก็คือเวลาเจ็ดนาฬิกา ปะทะกับทัพพม่า ดัสกรแปลว่าข้าศึก ซึ่งข้าศึกในที่นี้ ก็คือพม่านั่นเอง ได้ปะทะกับพม่า เข้ารานลอนรุมรุกนะคะ เข้ารานลอนตรงนี้มีการเล่นเสียงพยัญชนะด้วยค่ะนะคะนักเรียนอ่ะเข้ารานลอนเข้าต่อสู้กันนะคะ ด้วยเหตุที่ปวงปัจจามิตร ปวงปัจจามิตรอ่ะปัจจามิตรก็คือพวกศัตรูอ่ะพวกศัตรูเนี่ยมีจำนวนมาก ทัพไทยจึงถอยล่นแล้วก็แตกนะคะ เพราะว่าข้าศึกเนี่ยมีจำนวนที่มากกว่ามากกว่าเราหลายเท่ามากนะคะ อ่ะจึงล่าถอยออกมา คั้นพระบาทยินสาร ตรงนี้หมายถึงพระนเรศวร พระนเรศวรทราบนะคะ ก็เลย ตัดปรึกษาหาเลส เลสในที่นี้หมายถึงวิธีอ่ะก็ตัดหาวิธีหากลอุบายที่จะทำศึกให้ชนะในครั้งนี้ คำว่าเพโทบาย เพโทบายหมายถึงอุบายกลศึก อ่ะก็ตัดหาตัดปรึกษาหาวิธีที่เราจะรบชนะได้อย่างไรนะคะ กับเหล่าเสนาอำมาตย์แม่ทัพทั้งหลายอ่ะทวนตุกหน้าขุนหมู่มาดนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็น เห็นว่าควรจะมีการทำอย่างไรบ้าง อ่ะอย่าอำก็คืออย่าเก็บเอาไว้นะคะ อย่าปิดบังให้ช่วยกันคิดนั่นเอง เขาขานคำท่านท่านถามคือเหล่าทหารเนี่ยก็เลยกราบทูลว่า สงครามคราวนี้หนักก็คือสงครามครั้งนี้มันเป็นสงครามที่ที่ใหญ่มากเลย เชิญเสด็จพัก พลมั่นแต่งทัพตรงนี้นะคะแปลว่า ตรงนี้แปลว่า ซ้ำ เร็วนะคะ ก็คือบอกว่า พวกเราเนี่ยควรจะจัดทัพให้เร็วนะคะ ไปช่วยถ่วงข้าศึก ถ่วงศึกไว้จงหนา คือไปถ่วงข้าศึก ลามือลงก่อนไซก็คือให้ข้าศึกเนี่ยกำลังอ่อนลง จึงยกกองทัพหลวงออกรบนะคะ แล้วค่อย ยกพยุหบาทออกรานก็คือ ให้ข้าศึกเนี่ยอ่อนกำลังลงก่อน แล้วเราค่อยยกทัพหลวงเนี่ยไปออกรบ อ่ะแต่ว่าทะ ก็คือพระนเรศวรนั่นเอง ก็ตัดตอบมนตรี ตองคดีดูแผก คำว่าแผกในที่นี้นะคะ แปลว่าแตกต่าง แตกต่าง แยกออก คือแตกออกไป แปลว่าแตกต่าง ซึ่งแปลว่า สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยตอบกับเหล่าขุนศึกบอกว่าเราอ่ะมีความเห็นแตกจากแตกต่างจากที่ท่านทูลมา อ่ะถ้า พระนเรศวรก็บอกว่า ฝ่ายทัพไทยเราเนี่ยกำลังแตกกำลังแตกพ่ายนะคะ ถ้าเราส่งทัพไปต้านอีก ก็กลัวว่าจะพลอยทำให้แตกซ้ำรอบที่สอง นี่ถ้าเรายกทัพไปอีก ก็อาจจะพลอยให้เราเนี่ยทัพของเราแตกเป็นรอบที่สองนะคะ คำนี้แปลว่า แตก สองซ้ำก็กลัวแตกว่าก็กลัวว่าจะแตกเป็นซ้ำสองนั่นเอง ควรล่าถอยลงมาไม่หยุดลั้งนะคะ เพื่อให้ข้าศึกเนี่ย ก็บอกว่ากองทัพไทยเราเนี่ยควรจะล่าถอยลงมา เพื่อให้ข้าศึกละเลงใจอ่ะให้ข้าศึกได้ใจนะคะ ว่าตอนเนี้ยไทยกำลังพ่ายแล้วก็กำลังจะหนีเออข้าศึกจะได้ ยกติดตามมานะคะ แล้วก็ยกติดตามมาแบบไม่เป็นขบวน ญาติญาติตามติดผิดขบวนก็คือยกกยกกองทัพตามติดพวกที่ล่าถอยมา แบบเขาก็จะยกมาแบบไม่เป็นขบวนนะคะ ทำให้แบบมาเป็นกลุ่มๆ ซึ่งระหว่างเนี่ยมันก็เป็น เป็นสิ่งที่เราได้เปรียบคือเราก็จะยกกองทัพออกโจมตี อ่ะยกกองทัพออกโจมตี คงจะทำให้เราได้รับชัยชนะในครั้งนี้ เขายินความ เขายินความยนชอบก็คือเหล่าแม่ทัพทั้งหลายก็เห็นด้วยกับความคิดของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทะสมเด็จพระนเรศวรก็เลยสั่งให้หมื่นทิพเสนาเนี่ยกับหมื่นราชามาตย์ ให้ไปแจ้งให้ไปแจ้งกับกองหน้านะคะที่ที่กำลังล่นถอยมานะคะ ไปแจ้งความความกลอุบายในการศึกครั้งนี้นะคะ ให้กับกองหน้าที่กำลังล่นถอยลงมา หน้าต่อไปนะคะนักเรียนหน้าหนึ่งร้อยเอ็ด อ่ะสำหรับบทนี้นะคะก็จะเป็นภาพของการที่กองทัพเริ่มถอยทัพนั่นเอง พวกพลทัพรามัน พวกกองทัพพม่า เห็นไทยผันหนีหน้าก็คือเห็นกองทัพไทยเนี่ยถอยหนี ก็ไม่ยอมหยุดนะคะ ก็ยังตามอยู่ ก็ไม่ยอมหยุดก็กำลังตามอยู่นะคะ ไปแจ้งการแห่งเล่ก็คือพวกพม่าเนี่ยไม่รู้เล่กล ไม่รู้กลอุบายการศึกของไทย ไปแจ้งการแห่งเล่ก็คือไม่รู้กลศึกของไทย ต่างเร่งติดเร่งต้อยก็คือรีบพากันเร่งติดตาม ไทยก็รีบหนีพม่าก็รีบตามนะคะ หมายละเริงใจอาจก็คือละเริงใจว่าเนี่ยโอ้ยไทยหนีขนาดนี้แสดงว่าพวกเราต้องชนะแน่เลย ก็พากันละเริงใจ ก็พากันดีใจ ที่จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ชื่นหน้านะคะ ตรงนี้คือ อันนี้แปลว่าดีใจนะคะ สลอนคือแบบดีใจที่ที่จะได้ชนะนะคะ ก็ชื่นหน้าก็ดีใจ จบตอนที่แปดนะคะ